กราบสวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลลำเพลิน Official ครับ มาแล้วมาแล้วพี่น้องคณะนี้มาแล้วครับ เสื้อศาสตร์เริ่มมาแล้วครับ จับจองพื้นที่เป็นปุ่ม
ห้ามเมาเด้อ
เลือกเอาได้ตามใจชอบครับ เวทีด้านหน้าเสร็จเบิดแล้วครับ เลือกเอาได้เลยครับ
บ่บอกจักเกียรติ
บอครับเสาไฟมันจะอยู่ช่วงนั้นครับ
สาธุเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ใน
บอครับอยู่สุดนี่แหละครับ เวทีอยู่สุดนี่เลย
จักรยานไง
แมนครับ นี่แหละครับสุดแล้ว ได้ครับได้ เบิดแล้วครับเพราะว่าเวทีด้านหน้าข้อหน้าทุกอย่างครับเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับ ตอนนี้ทีมจอกำลังขึ้นจอนะครับขึ้นจอ
ความหวังนะครับความหวังของเรา
ขึ้นทีมจอทีมฉากประดับครับลุยตอนนี้ครับ ทีมเวทีก็ทำการพักผ่อนครับ ซึ่งก็คาดว่าอีกบ่ดนนะครับ อีกบ่ดนก็ทีมไฟก็น่าจะได้เริ่มทำงานนะครับ
ธรรมดาเนี่ย
เพราะว่าจอก็ขึ้นใกล้แล้วแล้วครับเครนก็ยกขึ้นใกล้แล้วแล้วครับ ทุกระบบด้านหลังลำโพงสองข้างด้านหลังบอลเรียบร้อยครับ
เด้อบัวศาสตร์ สมใจเอา บัวบานเอาสุวรรณเอาผู้ใดได้ล่ะปักซื้อไว้เด้อ
ตอนนี้ก็เริ่มแล้วครับ เริ่มมาจับจองพื้นที่ครับหลายขนาด โอ้ยครับมากครับเป็นปุ่มเป็นปุ่มมาเลยครับ
สุวรรณนะ
โอ้ย แต่ละคนชี้พื้นหาพื้นเข้าไปครับพี่น้อง
คือ
จับจองมาจับจองครับ แม่นเบิร์ดได้นั่งอยู่นี่นี่หาจับจองพื้นที่ครับ
ต้องสี่ผืน นั่งนับเลยเด้อหมดแล้ว
นี่พื้นใหญ่เลยครับสี่พื้น ใจเย็นใจเย็นครับ
ออกไปแล้ว แม่ขา ไว้แล้ว เจ้าดื่มหวาน เขาบอกที่เป็นแก้วอยู่ไว้โอ้แท้ เป็นเรื่องเก่า
เพิ่นนั่งทานะครับ นั่งทาด้านข้างนะครับทาให้เวทีของเฮาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ก็เมา
เขามาจับจอง
เพื่อสุขภาพ
<laughs>
ผมอยากได้ที่ได้ กินเบียร์แล้วเพิ่น
เลือกได้ตามใจชอบครับ
ได้เลยครับผม อาสาว่ากูไว้เด้อผู้ดับคนนี้แค่เนี่ยสี่ผืนหาผืน
ผมว่าได้ไปได้ไปตามใจชอบเลยครับ <laughs> แล้วเบิดแล้วครับ ระว่างว่างแต่ข้างๆที่เป็นเสาไฟครับ
มาแล้ว มีจักรสอบ สี่กระสอบใหญ่
ปาด ครอบครัวใหญ่ครับ
อย่ายอมแพ้เด้อพี่น้อง ถ้าพอได้จักรยานยกพนมอย่าหนีอย่าไป สู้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  สู้เลยครับ สู้เลย ถ้าผมนั่งเว้าอยู่นี่ผมก็ยังสู้ยากกันแน่ แต่ว่าเราจะได้เสียเงินเพราะบาทเนาะ สู้แนวไหนเนาะ เออ น้ำส้ม ของเด็ก ได้เครื่องซักผ้าไปพร้อม น้ำยาล้างถ้วย
หาหาก้อนอิฐก้อนดินมาทับไว้ ปลิวเบิดเด้อครับ
แต่ว่าเอามาถิ่มนะครับ ก็เลย
ถ้าข่อยบ่นั่งนี่ดอก ข่อยสิไปนั่งพู้น เขาก็สิเต้นอยู่พู้นตั๊ว เขาบ่เต้นนี่ดอก
แม่นครับ
อยู่นี่เขาบ่ให้มาเต้นได้ล่ะ
อยู่นี่มีแต่ยูทูบเหรอครับยืน
มีแต่พวกยูทูบ
แม่นครับ
ยูทูบเขาถ่าย อยู่ใกล้ๆ อุ๋งอิ๋งเนี่ยนะ มันจะได้เห็นอุ๋งอิ๋ง นี่ นี่ นี่
พี่น้องผู้สาวไปเนี่ย ผมเลยได้ผมเหลือละ 20 บาท
เพราะว่าอยู่ด้านหน้าบ่ค่อยมีคนมาเต้นนะครับ มันจะมีแต่ทีมงาน ทีมงานแล้วก็ช่อง หลายๆ ช่องนะครับ
FC นะครับ FC ของอุ๋งอิ๋ง บอสโจ ไม่ใช่แหลม ไม่ใช่หลอด หรือว่าหลายๆ ท่านนะครับ ที่เป็นหมอลำ เอาไปให้หนูสู้นะครับ ไปแล้วช่วงนี้ ช่วงสองมาสู่ใหม่ จะไปใส่จักรยานของเขา
เริ่มเกิดเหตุการณ์ชุลมุนครับพี่น้อง ขณะนี้เวทีเฮากำลังใกล้จะแล้วนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ
ยาซักผ้าหนึ่งกระสอบ
นะครับ เหลือบ่หลายครับ ตอนนี้ทีมจอ LED กับฉากประดับกำลังดำเนินการนะครับ พอแล้วจากนี้เราก็จะเป็นทีมไฟครับ เข้าทำการนะครับ
หนึ่งกะละมัง
มีผืนเดียวนี่ อีกอยู่คนเอามา เอามา
คนดวงดีทำอะไรก็ได้ คุณดวงดีทำอะไรก็เก่ง คุณดวงดีทำอะไรก็มีศักดิ์ศรี เอาไปเลยหนึ่งคัน
กำลังเร่งมือกันอย่างต่อเนื่องครับ
ออกแล้วครับพี่น้อง ออกแล้ว จักรยานออกแล้ว ได้ไปแล้วครับ
ส่วนทีมงานเวทีเฮาตอนนี้ก็กำลังพักผ่อนนะครับ กินข้าวกินน้ำจากเพิ่นได้หยังกินนะครับ เพราะว่าบอลก็เพิ่งจะเสร็จงานครับบ่ได้เดิน บ่ได้มาหาทีมงานเลยครับกำลังเฮ็ดงานกำลังลุยงานกำลังแล้วครับ
สู้จนกว่าของสิเบิดนะครับ รางวัลใหญ่ๆไป ถ้าไม่ใช่ผม
เอา สองอีกแล้ว เห็นแล้วเป็นนักกล้องไหม
เกิดอะไรขึ้น
แขนรถแขนรถ แขนรถพี่น้องแขนรถ แขนรถครับแขนรถแขนรถเนี่ยก็ได้มาหน่อยว่าจะ
แขนหลุด นี่ พาได้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
แขนรถ
เรียบร้อยครับ
กางเกงตัวนี้งามงามกางเกงตัวนี้คืองาม
เบิ่งแต่น้ำตำบักหุ่งเจ้าก็เบิ่งกางเกงนี่แหละอย่าเบิ่งแนวอื่นนี่ล่ะโอ้ย <laughs> มันหนาวเบิ่งดอกอันนั้นนะมือเศร้าปับเศร้าปับอยู่เอาอีกแล้ว โอ้ยลืมหยุดคลิป
ลืมยังไง
มันเป็นยังหนอกางเกงก็สวยแท้บัดเศร้าเศร้าเส้นอื่นมันบ่
เอาไปเลยเตี๋ย ไอเช่นไปเลยเตี๋ย
ยังอยู่นี่เรื่องมัน
ตากขวดไว้เดี๋ยวมาใส่มา
ไปตอนแรกบ่ ขึ้นไฟตะเวนติ โอเค จะได้ชาร์จแบตไว้ มือแรกมีแท้แน่นอน ตัวแรกของปีครับ บอกเลย แมนครับ เดี๋ยวมีเขาจะไปเฮ็ดหยังกันกะ เดี๋ยวรอติดตามรับชมครับ ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับ
ช่องอะไรนะช่องอะไรนะ
บอล
บอล Official
ลำเพลิน Official ครับ
แล้วก็อย่าลืมฝากช่องพวงมณีด้วยนะคะ
พวกมันนี้มีช่องหรอบ่
บอกหาแน่นะคุย2 ปี
ย่ำใด
อีกปีหนึ่ง
โอ้ยโอสิเบิดสิทธิ์เพราะว่าแอดมินเพิ่นบ่ให้
เอาเขาเป็นดาราช่องนี้เหรอเขาเป็นแอดมิน
เออเขาเป็นดาราช่องเนี่ยก็ดีแล้วเป็นดาราช่องเนี่ย
เป็นดาราช่องนี้เหรอ
เออเป็นดาราช่อง
กดติดตามเลยน้ำเด้อทีกดติดตามด้วยนะคะ อันนี้น้องน้องด้า Official ต่อไป ให้ช่องน้องด้าก็ได้
ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับ เอาไว้พอกันไม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ